สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับพี่ใหม่แล้วนะคะเอาตรงนะคะก็คือเป็นคลิปที่ต่อจากที่ใหม่ไปงานอีเวนต์ของแบรนด์ Happy Sunday นั่นเองนะคะ ก็คือชุดก็คือเหมือนเดิมเดะเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ใหม่จะพาทุกคนไปงาน Pride ค่ะ ซึ่งเป็นงานที่เรา LGBTQ นะคะ เขาก็คือแบบออกมาแสดงสิทธิของตัวเองนะคะ จะไปดูกันนะคะว่างานจะออกมาน่ารักมากแค่ไหนค่ะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ที่ร้านจากกบี้ค่ะ อยู่ในลีโดได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าเขามีนักร้องด้วย เขาเลยพาเรามาเดทจ้า ว้าว
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life?
จะบอกว่าอาหารเกาหลีที่นี่คืออร่อยมากค่ะทุกคน แล้วก็ยังมีเพลงเพราะๆให้เราฟังด้วยนะคะ ใหม่ต้องขอลองท้องก่อนละค่ะ เพราะว่ากองทัพนะคะก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ก็ลองตามกันไปได้นะคะ
And leave the blame behind. And I can't live without you, without you. What we made the plan, we did not care. What
จะพาทุกคนนะคะไปดูงานพาเหรดของ LGBTQ ค่ะทุกคน ใหม่นะคะก็คือจะนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ จากสยามนะคะไปลงที่ศาลาแดงค่ะทุกคน ตอนที่ใหม่เดินไปนะคะ บริเวณสยามพารากอนค่ะ เขาก็จะมีถนนสายรุ้งแบบนี้เลยค่ะทุกคน น่ารักมากๆนะคะ ใครว่างๆก็ไปถ่ายรูปเล่นได้นะคะ งานพาเหรดที่ตั้งต้นนะคะ เขาจัดอยู่ตรงบริเวณวัดแขกค่ะทุกคน ใหม่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าอยู่ตรงไหน แต่คิดว่าน่าจะเดินตามๆเขาไปได้อยู่นะคะ มาถึงงานกันแล้วค่ะทุกคน โอ้ คนเยอะมาก ดูดิ นี่นะคะ อ่านให้ดู เอาจริงๆนะคะ นี่เป็นงาน LGBTQ ครั้งแรกที่ใหม่ได้มาร่วมเลยนะคะทุกคน แล้วก็คือเห็นทุกคนจัดเต็มจัดหนักมากค่ะ ทั้งเซเลบนะคะ ดารา หรือว่าเหล่า บิวตี้บล็อกเกอร์ หรือว่าเน็ตไอดอลต่างๆ เขาก็มาร่วมงานนี้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใหม่เห็นประชาชนคนทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาตินะคะ เขาก็ออกมาแสดงสิทธิของตัวเองกันอย่างหนาแน่นมากๆจริงๆค่ะ บรรยากาศคือน่ารักมาก ใหม่ยิ้มทั้งงานจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกคนน่ารักแล้วก็ร่าเริงมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ใหม่ก็จะขอเป็นการเก็บภาพบรรยากาศแล้วกันนะคะ มาให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าภายในงานเป็นยังไงบ้างค่ะ ทุกคนนั้นออกมาแสดงความแบบเป็นตัวตนของตัวเอง และเรียกร้องสิทธิของตัวเองกันอย่างจริงจังมากๆนะคะ ใหม่ว่าสีสันภายในงานนะคะ ก็คือการที่เรามาดูชุดที่แต่ละคนใส่ค่ะทุกคน คือมันน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองมากๆค่ะ
Leave the blame behind, and I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, always tired, and you're mad. Why don't you get a life?
ขบวนของ Miss Grand Thailand ก็มีนะคะ มาเจอกับอิงฟ้าแล้วก็เหล่าๆนางงามทุกๆคนนะคะ ก็มาร่วมเดินขบวนนี้ด้วยค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ ใหม่ว่าเรื่องการสมรสเท่าเทียมนะคะ ก็คือผ่านมาหลายรัฐบาลแล้วนะคะ แต่ยังไม่เห็นผลสักทีนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อยากฝากถึงรัฐบาลชุดนี้นะคะ ให้ช่วยพิจารณานะคะ ให้มีการสมรสที่เท่าเทียมกันสักทีนะคะ มาเจอพี่ๆ Powerpuff Gay ค่ะทุกคน คือ friendly และน่ารักมากๆจริงๆค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนนะคะ ไปดูงานอีกที่หนึ่งค่ะ ตั้งอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าภายในงานเป็นยังไงบ้างค่ะ
มาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะโอ้งานก็จะประมาณนี้เลย เป็นสายรุ้งยาวไปอย่างนี้เลยค่ะเขาเป็นงานของ Tinder ค่ะทุกคน ก็คือถ้าใครเล่น Tinder นะคะ เขาจะมีอมยิ้มแจกให้ฟรีตรงนั้นนะคะ อืม
ในงานนี้นะคะ เขามีเหล่าเซเลบดารามาเดินบริเวณสายรุ้งไปแล้วค่ะทุกคน เรานะคะก็จะไม่พลาดค่ะ ก็ต้องขอมาเดินแบบนี้บ้างนะคะ
We did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Why we made a plan. We did not care. Was a mistake. Why I never saw it.
ก็จากการที่ไปร่วมงานนะคะ ของขบวนของ LGBTQ นะคะ ก็ทำให้เห็นว่าเออทุกคนแบบเอาพลังมาสู้ในวันนี้มากๆนะคะ แล้วเราก็คือร่วมเดินด้วยนะ ทุกคนก็คือมีคำแบบว่าอยากให้มีสิทธิเสรีภาพเกี่ยวกับเพศมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ควรที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วอะไรแบบนี้เนอะทุกคน ก็ยังไงนะคะ ใหม่ก็อยากให้ LGBTQ ทุกๆคนนะคะ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย